แข อ่า
พูดถึงไอ้เข้มนะโอ้ยล้างผ่านค่ะโอ้ยไม่เคยเลย
เวลาสักครู่ครับ
โบราณนิดนะครับ
จะทำมาหากิน
ขอบคุณสำหรับพี่ชายครับ
แต่เดี๋ยวพูดถึง
ขอบคุณครับขอบคุณพี่ชายครับ
ที่มาจาก เขตอำเภอทับทันจังหวัดอุทัยธานีครับพี่น้อง มอบรางวัลครับ
ขอบคุณครับ
มอบได้ครับยังไม่ถึงวันเกิดใครจะให้รายได้ครับเนี่ย
อ่ารับได้ครับแขจ๋า
บ้าน
เดี๋ยวเสียงเงียบๆเดี๋ยวเราเข้าไปดูซะหน่อย
สบายใจค่ะ เดี๋ยวว่าเย็นๆจะไปสยามพารากอนจะไปเดินห้างกันหน่อย
นะ แข
ด้วย
แขจ๋า
นานๆได้เจอเสียกันครับโอ้โหกลับไปก่อนครับนี่
โอ้
ในในเรื่องลิเกเขารักผู้หญิงครับนอกเรื่องเขาชอบผู้ชายหล่อ
พูดอะไรครับแกเนี่ย ว่าไงอะแข
ไอ้ท่าน
แขจ๋านี่ไงพี่เข้มจำพี่เข้มได้ปะแข
มึงออกจากคุกมาแล้วเหรอ
อ้าวแข
ตายแล้วกูนึกว่ามึงตายไปแล้วนะน่ะ
แขคิดว่าใครอ่ะ
ทำไม
พี่เข้มไง
แล้วไง
พี่เข้มผัวแขไงจ๊ะ
เหรออุ้ยลืมไปแล้วนั่นน่ะตัวเคยมีผัวมาแล้วลืมหมดเลยสนิทเลย
แข จ๋า แขจ๋า
อะไร
แขจำพี่ไม่ได้ไม่เป็นไร แต่ในหัวใจพี่เข้มคนนี้ยังจำแขได้เสมอ พี่เข้มยังไม่เคยลืมแขเลย
อ่ะ
ถ้าแขมีผัวใหม่ พี่ไม่ว่า พี่ถือว่าแขไปหาประสบการณ์
นี่
แต่ว่าแขก็รู้อยู่
ทำไม
พี่เข้มมาในวันนี้พี่เข้มลำบาก พี่เข้มออกจากคุกมา
อ้าปากก็เห็นลิ้นไก่แล้วมึงเนี่ย
เงินทอง
ทำไม
ที่เราเคยมีด้วยกัน เธอก็ออกไปคนเดียว อันนี้พี่ก็ไม่ว่าพี่ให้เธอแต่ในเวลาที่พี่เดือดร้อน พี่อยากจะขอร้องแข มาขอความช่วยเหลือจากแข โดยการขอยืมเงินแขสักสามแสนได้ไหมจ๊ะ
ทำไม ว้าย โอ้โห
อ๋อ
เงินตั้งสามแสน มากมายก่ายกองขนาดนี้ไม่มีเว้ย
อืม
เฮ้ย
ยังแขแล้วจะไม่มี
ดูสิ นี่เพิ่งเพิ่งเช้าเนี่ยมึงมาขอเงินแล้วเนี่ยฮะกูยังไม่ทำมาหากินเลยกูเนี่ย
เดี๋ยวนี้ดูแต่งเนื้อแต่งตัวก็ไม่ธรรมดา
ฮะ ไม่แน่
แหมถามใครนะถามที่บ้านชาวช่องแถวนี้บ้านคุณนายเพชรแขอ๋ออยู่ตรงนี้เป็นถึงคุณหญิงคุณนายเงินสามแสนไม่มีกูไม่เชื่อหรอกเว้ยแข
เข้ามา
นะให้พี่เถอะนะเดี๋ยวพี่มาคืนก็ได้
เอ๊ะชิบนี่กูบอกว่าไม่แม่ถ้าอยากได้จะไปขอคนดูนู่นสามแสนนั่น
อ่า
มา
ไว้พูดอย่างนี้อ่ะ
อ่ะเขาพูดอย่างนี้แหละ
อ้าว
ไม่แม่
อ้าวอ้าวอีแขอีที่ผาย
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันจะปัจจัย เดี๋ยวจะขวาไปซ้ายตามจะแถมบัตรท้ายให้ด้วยเถอะ
โอ้ โหดูมันโหด
อีอีแข
ทำไม
ทำไมเดี๋ยวนี้มึงลืมผัวเก่าเลยกู
เออ
อ๋อมีผัวใหม่มีผัวเด็กลืมกู
เออกูไม่ผัวใหม่
ไม่เป็นไรเว้ย
ไป
มึงไม่ให้กูไม่เป็นไร
ไม่ให้
เดี๋ยวกูให้เข้มคนนี้นะก็จะบังการให้ทั่วเลยว่ามึงอีคุณนายเพชรแขเคยเป็นโสเภณีเก่าเคยเป็นแม่ค้าแขกมาก่อนเจ้าข้าเฮ้ยอีเพชรแขเนี่ยมันเคยโสเภณีเก่าเป็นเมียฉันไอ้แขก ทำไม
เข้มจ๋า
จะพูดนี้
โอ้โหโอ้โห โอ้โหเข้ม เอาเอาแหมชอบดีดกระดิ่งจังเลย
ทำไมมันทำแต่งแล้วมันยังไม่เชื่อหรอกเว้ย
ใจเย็นๆสิเสียงเบาๆหน่อยสิ
ได้เสียงเบาเลยพูดดีด้วยแล้ว
โอ้
ส่งเงินมา
ใจเย็นสินี่เงินตั้งสามแสนเนี่ยมันมากนะ ฉันฉันขอต่อได้ไหมอะ
เธอต่อเท่าไหร่
สามร้อย
อีหา
มีให้เลย
ต่อเป็นข้าวเหนียวที่จิ๋มไม่ได้
โอ้โห
ไม่เอา กูจะเอาสามแสน
ได้ ถ้าฉันให้เงินเนี่ยเป็นก้อนสุดท้ายนะแล้วต้องออกไปจากบ้านหลังนี้แล้วอย่ากลับมาให้ฉันเห็นหน้า
ตกลงจะแขจ๋า
น่ารำคาญนะเล้าหรือมึงจะออกมาทำไมเนี่ย
เมื่อก่อนจะลา ตัวข้าไอ้เข้มจะขอเติมเต็มเพ็ญแข
น่ารำคาญ
ทั้งดอกทั้งต้นทุกคนแท้ๆอยู่แบบแง่ๆทุกอย่าง
รู้ว่าพี่อด ให้สดจนอิ่มพี่เข้มก็ยังยิ้มไม่ออกอยากได้อะไร ทำไมไม่บอกถ้างั้นรีบออกไปห่างๆ
จะขอของแถมหอมแก้มขาวๆมวยเป็นกับข้าว
ไปสักทีอย่าใครก็เห็น เฮ้ยกลับมานะ
กลาคาง
เฮ้ยพี่เป็นแข
และแล้วคงคา
พี่เป็นแขเดี๋ยว
น้องชายเสียคมครับ
เฮ้ยเดี๋ยว
มาเห็นเหตุการณ์เขาพอดีครับไอ้เข้มรีบวิ่งแล้ว
เฮ้ยกลับมาก่อน พี่เป็นแข นี่ผู้ชายคนนั้นเป็นใครอ่ะแล้วมันเข้ามาในห้องนี้ได้